ในเมืองสาวัตถี มีครอบครัวพราหมณ์ตกยากผู้หนึ่งที่มีเพียงชายม่ายวัยกลางคนนามว่ากุสุปะ กุสุปะใช้ชีวิตด้วยการอาศัยเงินที่ได้รับจากมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ เพื่อใช้จ่ายประทังชีวิตและเลี้ยงดูบุตรสาว กุสุปะมีบุตรสาวเพียงคนเดียวนามว่าดาราวลัย และทั้งสองอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง สองพ่อลูกต่างอยู่กันอย่างมีความสุขแม้ในบางช่วงจะขัดสนไปบ้างก็ตาม ปีนี้นางดาราวลัยอายุย่างเข้าสิบแปดปี เป็นสาวที่สวยสะพรั่ง ทั้งยังฉลาดหลักแหลม โดยความที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นผู้ดีเก่า กุสุปะจึงมีสายตาที่เฉียบคม ของมีค่าที่เป็นของแท้และเทียมเขาจึงสามารถแยกแยะได้อย่างแม่นยำ ทั้งนี้เขายังถ่ายทอดความรู้ให้กับบุตรสาวเพียงคนเดียวอีกด้วย บ่ายวันหนึ่ง ในขณะที่กุสุปะกำลังออกไปเลือกซื้ออาหารเพื่อนำกลับมาปรุงมื้อเย็น เสียงโหวกเวกโวยวายที่ตลาดก็ดึงความสนใจของชายวัยกลางคนให้ต้องหยุดมอง ข้าซื้อของสิ่งนี้ไปเมื่อสิบห้าวันก่อน แต่เมื่อนำมันกลับไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับมารดา มันกลับทำให้มารดาของข้าต้องเสียหน้า เพราะสร้อยชิ้นนี้เป็นของปลอม ท่านจงบอกมาเสียว่าท่านจะชดใช้ค่าเสียหายในครั้งนี้ให้กับข้าได้อย่างไร พ่อพราหมณ์หนุ่ม เหตุการณ์ก็ล่วงเลยมาสิบห้าวันแล้ว เจ้ายังจะมาถามหาเอาความอย่างไรได้อีก เจ้าว่าก็ว่าเถิด ข้าเปิดร้านขายอัญมณีมาตั้งแต่รุ่นบิดา ปฏิบัติตนซื่อสัตย์มาโดยตลอด คนที่นี่ต่างก็รู้จักข้ากันดี แล้วข้าจะไปขายของปลอมให้กับเจ้าได้อย่างไร รีบกลับไปเสีย อย่ามาทำให้ข้าต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเลย เจ้าของร้านซึ่งเป็นชายวัยกลางคนร่างท้วมยิ้มเยาะเอ่ยขึ้น ก่อนที่จะเปิดประตูพร้อมดันชายหนุ่มออกมา ด้วยความโมโห พราหมณ์หนุ่มจึงปาสร้อยในมือที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นของปลอมทิ้งลงพื้นอย่างไม่ใยดี ก่อนที่จะกระโดดขึ้นม้าและควบทะยานออกไป เพราะความอยากรู้เป็นเหตุ กุสุปะจึงหยิบเอาสร้อยซึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นของปลอมติดใส่ย่ามกลับบ้านไปด้วย โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า การกระทำนั้นถูกจ้องมองโดยใครคนหนึ่งอยู่ และเมื่อถึงบ้าน กุสุปะก็ได้นำสร้อยเส้นนั้นออกมาตรวจดู แต่แล้วก็พบว่า สร้อยเส้นนี้เป็นเพชรน้ำงาม แค่โดนแสงยังส่องประกายหลากสี มองอย่างไรก็เป็นของแท้ พราหมณ์หนุ่มผู้นั้นคงโดนหลอกปั่นหัวเสียแล้ว กุสุปะได้แต่ลอบถอนหายใจอย่างปลงตก ในหัวของเขาได้แต่คิดว่าจะทำเช่นไร จึงจะนำของมีค่านี้ไปคืนแก่พราหมณ์หนุ่มและบอกความจริงนี้แก่เขาได้ หลายวันผ่านไปในช่วงเช้า จู่ๆก็มีเสียงเคาะย้ำๆดังขึ้นด้วยแรงโกรธที่หน้าประตูบ้าน กุสุปะรีบกุรีกุจอออกไปเปิดประตูอย่างรีบเร่ง พวกท่านเป็นใคร เหตุใดจึงต้องมาเคาะประตูบ้านข้า ราวกับจะพังมันเช่นนี้ กุสุปะเอ่ยขึ้น และเขาก็ต้องชงนระคนตกใจ เมื่อพบหน้าของชายร่างท้วมที่ตนได้เห็นเมื่อหลายวันก่อน ซึ่งในตอนนี้มาพร้อมกับชายหนุ่มท่าทางดูสูงสัก ท่านพราหมณ์ดูเอาเถิด นี่คือโฉมหน้าของชายที่ขโมยเอาสร้อยเส้นนั้นไป ข้าเชื่อว่าสร้อยจะต้องยังอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นแน่ ท่านจงรีบส่งคนเข้าไปดูเถิด ใช่แล้ว ชายร่างท้วมผู้นี้ก็คือเจ้าของร้านขายอัญมณีนั่นเอง เขาเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่เจ้าเล่ห์ ซ้ำร้ายยังเอ่ยกับชายอีกคนอย่างให้ร้ายในตัวกุสุปะ ไม่ทันที่กุสุปะจะได้ร้องห้ามคำใด เหล่าคนรับใช้ก็พากันวิ่งเข้ามาในบ้านของเขา และเข้าออกห้องหับอย่างถือวิสาสะ สิ่งของใดๆที่ถูกจัดเก็บในหีบหับต่างๆถูกรื้อค้นออกมาจนหมดสิ้น เจอแล้ว เป็นสร้อยเส้นนี้จริงๆด้วยขอรับท่านพราหมณ์ สร้อยที่ท่านกำลังตามหา พ่อค้าเจ้าเล่ห์รีบเอาสร้อยออกมาจากมือของเด็กรับใช้ ก่อนยื่นให้กับพราหมณ์ผู้มาใหม่ได้ดู พวกท่านจะทำเกินไปหรือไม่ เหตุใดจึงต้องมารื้อค้นบ้านของข้าจนเละเทะเช่นนี้ด้วย ความเกรงใจและให้เกียรติที่เคยมีให้กันไปอยู่ที่ไหนเสีย กุสุปะเอ่ยปรามอย่างยับยั้งอารมณ์ไม่พอใจที่กำลังประทุขึ้นในใจของเขา เห็นเห็นกันอยู่ว่าท่านเป็นผู้ที่ขโมยสร้อยจากร้านของข้ามาสร้อยเส้นนี้ข้าเตรียมเอาไว้ที่ห้องชั้นบนของร้าน เก็บไว้เป็นอย่างดี เพื่อที่จะเตรียมขายให้กับท่านพราหมณ์ผู้นี้ แต่เมื่อสามวันก่อนมันกลับหายไป หลังจากที่ข้าสอบถามเด็กรับใช้ ก็ได้ความว่า เห็นท่านมายืนลับๆหล่อๆอยู่หน้าร้าน ดูเอาเถิด หลักฐานคาตาเช่นนี้ ท่านจะยังหาข้อแก้ตัวอันใดมาได้อีกท่านพราหมณ์ตกยาก พ่อค้าเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราด สำยังดูแคลนกุสุปะ มีเรื่องอะไรหรือจ๊ะท่านพ่อ บุตรสาวของกุสุปะที่เพิ่งกลับมาจากออกไปเก็บผักสมุนไพรเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่ามีสถานการณ์แปลกไป ชายผู้นี้เป็นใคร เหตุใดจึงต้องมารื้อค้นบ้านของนาง และใส่ความบิดาเช่นนี้ ดาราวไรเจ้ากลับมาแล้วหรือ พ่อค้าท่านนี้กำลังกล่าวหาว่าพ่อไปขโมยสร้อยของเขามา อะไรนะเจ้าคะ แล้วเหตุใดท่านพ่อจึงได้ถูกกล่าวหาได้เล่าเจ้าคะ หญิงสาวมีท่าทีตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน แต่ก่อนที่นางจะได้รับคำอธิบายจากบิดา พ่อค้าเจ้าเล่ห์กลับเอ่ยขึ้นว่า เจ้านี่เองสินะ ที่เป็นบุตรสาวของกุสุปะพราหมณ์ตกยาก บุตรสาวที่เจ้าตัวหวงเสียนักหนา ช่างงดงามสมกับที่กุสุปะหวงเสียจริง จากที่มีท่าทีเกรี้ยวกราดในตอนแรก พ่อค้ากลับมีท่าทีเปลี่ยนไปและพอใจเมื่อได้เห็นบุตรสาวของกุสุปะ ซ้ำยังส่งรอยยิ้มอย่างชายเจ้าชู้มากเล่ห์มาให้ จนนางดาราวรัยรู้สึกสะอิดสะเอียนเต็มทน แต่ทว่าพราหมณ์หนุ่มที่นิ่งเงียบอยู่นาน ในที่สุดก็เอ่ยขึ้น ซึ่งคำพูดของเขาก็มิได้เข้าข้างผู้ใด พอเถิดท่านพ่อค้า ข้าทนฟังมานานแล้ว ข้าเป็นเพียงคนที่จะมาซื้อของที่ตนได้จับจองเอาไว้ แต่ท่านกลับพาข้ามาที่นี่ และนอกจากคำกล่าวที่ว่าท่านพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนที่ลักขโมยสร้อยเส้นนี้มา ข้าก็ยังไม่เห็นหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอัน ที่จะยืนยันได้เลยว่า เขาขโมยมันมาจากท่านจริงๆ เอาเป็นว่า วันรุ่งขึ้น หากว่ากุสุปะพราหมณ์ต้องการทวงความยุติธรรมคืนให้กับตนเอง ก็จงพาบุตรสาวของท่านไปที่คฤหาสน์ในเมืองนี้ของเรา ท่านพราหมณ์ ข้าขอแย้งได้หรือไม่ หากข้าจะขอเปลี่ยนจากการไปที่คฤหาสน์ของท่าน เป็นเดินทางไปที่ร้านของพ่อค้าท่านนี้ในตอนนี้เลย หากท่านต้องการให้บิดาของข้าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ข้าคิดว่าทำมันในตอนนี้น่าจะดีที่สุด อีกทั้งได้ข่าวว่า ที่ร้านของท่านพ่อค้ามีอัญมณีที่ล้ำค่าอยู่มากมาย ข้าเองก็อยากเห็นเป็นบุญตาสักครั้งเช่นกัน นางดาราวลัยเอ่ยขึ้นตัดบท นางคิดว่าจากสถานการณ์ในตอนนี้ การรีบยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับบิดาถือเป็นสิ่งที่สมควรทำโดยเร็ว นอกจากนี้สายตาที่พ่อค้ามากเล่ใช้มองนางทำให้นางรู้สึกว่าต้องรีบจบเรื่องนี้และหลีกหนีจากคนผู้นี้โดยไว เช่นนั้น พวกข้าจะล่วงหน้าไปก่อน ส่วนท่านก็รีบตามมาเถิด พราหมณ์หนุ่มเอ่ยตกลงตามข้อเสนอและพาผู้คนเหล่านั้นจากไป แน่นอนว่าการตัดสินใจของเขาทำให้พ่อค้าผู้มากเล่ห์นั้นไม่พอใจ แต่พ่อค้ามากเล่ห์ก็จำต้องตกลง เพราะเกรงกลัวในอำนาจของพราหมณ์หนุ่ม ไม่นานนัก กุสุปะและดาราวรัยก็เดินทางมาถึงที่ร้านขายอัญมณี แม้ว่าในใจของทั้งสองจะมีความหวาดกลัว แต่เมื่อได้โอกาสพิสูจน์ตนเอง จะเป็นอย่างไรก็ต้องทำ เพื่อไม่ให้บิดาต้องกลายเป็นแพะ และตนต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในภายภาคหน้า ข้าดีใจที่พวกท่านไม่รีรอที่จะพิสูจน์ตนเอง พราหมณ์หนุ่มเอ่ยขึ้นเมื่อสองพ่อลูกมาถึง และเขาก็ได้ออกอุบายหนึ่งกับกุสุปะโดยมีข้อเสนอว่า ได้ข่าวมาว่าทั้งสองมีสายตาที่เฉียบคม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ข้าเองก็อยากจะให้ท่านช่วยตรวจดูเพชรเหล่านี้ของข้าไปด้วยเลย ได้อย่างไรกันท่านพราหมณ์ มัวแต่ชักช้ารีรอได้อย่างไร เหตุใดไม่รีบจับหัวขโมยโดยเร็วเสียเล่า พ่อค้าเจ้าเล่ห์เอ่ยขัดอย่างร้อนใจ ราวกับว่ากลัวบางสิ่งจะถูกเปิดเผยอย่างไรอย่างนั้น แต่มีหรือที่ดาราวลัยจะยอม ก่อนหน้านี้เมื่อสามวันก่อน นางเดินผ่านร้านขายอัญมณี นางสังเกตเห็นว่ามีช่างไม้และช่างทาสีหลายคนขนของเข้าไปในร้าน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าที่ชั้นบนของร้านมีการซ่อมแซม ซึ่งมันก็ขัดกับคำพูดของพ่อค้าเจ้าเล่ห์ที่เอ่ยอ้างไว้ก่อนหน้านี้ ย่อมได้อยู่แล้วท่านพราหมณ์ เช่นนั้นท่านจะให้บิดาของข้าและข้าไปนั่งตรวจดูที่ใด หรือจะเป็นห้องชั้นบนของท่านพ่อค้าเล่า ท่านมีความเห็นว่าอย่างไร เอาสิ ท่านพ่อค้าคงไม่ว่าสิ่งใดหรอกกระมัง พราหมณ์หนุ่มเอ่ยเสริม เหตุการณ์กับตาลปัตร เมื่อเกรงกลัวในอำนาจของพราหมณ์หนุ่ม พ่อค้ามากเล่จึงมีสีหน้าซีดเผือด ก่อนจะคุกเข่าลงและสารภาพความผิดออกมา เรื่องราวนั้นเริ่มต้นเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้า ที่พราหมณ์หนุ่มผู้นี้เดินทางไกลมาจากต่างเมือง เพื่อซื้ออัญมณีกับตน เมื่อตกลงราคากันแล้วจึงนัดวันที่จะรับของ แต่ทว่าในช่วงก่อนหน้านี้มีพราหมณ์อีกคนมาสอบถามซื้อขายอัญมณีชิ้นนี้ด้วยราคาที่สูงจำนวนเม็ดเงินทำให้เขาตาลุกวาวด้วยความโลภ โดยความที่ชะล่าใจคิดว่าจะสามารถหาอัญมณีชิ้นนี้ได้ทัน เขาจึงนำอัญมณีชิ้นนี้ไปขายให้กับพราหมณ์อีกคน แต่ทว่าเหตุการณ์กลับไม่เป็นไปตามคาด เนื่องจากอัญมณีหายากชิ้นนี้ต้องใช้เวลาเฟ้นหานานพอสมควร พ่อค้าเจ้าเล่ห์จึงส่งคนไปเป่าหูพราหมณ์คนก่อนหน้าที่มาซื้อว่านั่นเป็นของปลอม พราหมณ์ผู้นั้นเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจร้อนและวู่วาม เขาจึงโยนมันทิ้งไปอย่างไม่ใยดี แต่แผนการก็ดันต้องมาผิดพลาดไปอีกเมื่อกุสุปะผ่านมาเห็น และเก็บมันกลับไปด้วย ได้โปรดเถิดท่านพราหมณ์ ขออย่าได้ถือสาเอาความกับพ่อค้าผู้หากินเลี้ยงชีพเช่นข้าเลย ข้าสำนึกผิดแล้ว พ่อค้าเจ้าเล่ห์คุกเข่าอ้อนวอนกับพราหมณ์หนุ่มยังขอโอกาส และเกรงกลัวในอำนาจของเขา ซึ่งพราหมณ์หนุ่มดูพอใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่คลี่คลาย และเขาก็เอ่ยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มว่า คนที่ท่านต้องอ้อนวอนขอให้ยกโทษไม่ใช่เรา แต่เป็นท่านกุสุปะพราหมณ์ และบุตรสาวของเขาต่างหาก แม้ว่าเขาจะรู้สึกหัวเสียอยู่บ้าง แต่ว่าเมื่อทำผิดก็ต้องยอมรับ สัจจะคือสัจจะ เขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเอ่ยขอโทษและต้องชดใช้กับสิ่งที่ตนได้ทำกับสองพ่อลูก พ่อค้ามากเล่ห์ใช้เล่ห์เหลี่ยมและความฉลาดในทางที่ไม่ถูกต้อง โดยการเบียดเบียนผู้อื่น และนั่นเป็นความคิดที่โง่เขลา เพราะนอกจากจะไม่ทำให้เขาแก้ไขปัญหาได้แล้ว ยังทำให้ความฉลาดและเล่ห์เหลี่ยมนั้น ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาเองอีกด้วย